ก็กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็ เนื่องในวันหยุดยาวนะก็จะมา ทำความสะอาดตู้โมเดลสักหน่อยนะเพราะว่า หยุดปีใหม่ปีนี้ผมก็คือไม่ได้ไปไหนนะอยู่แต่บ้าน ก็เลยจะมา ทำความสะอาดตู้กระจก ที่มันมีฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะ คือเยอะไปทางหนาเลยอะเนี่ยดูดิ พื้นกระจกคือแบบ ฝุ่นนี่คือเต็มไปหมดอะเนี่ย โคตรหนานะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดวันนี้กันแล้วก็ ตู้ใบนี้รู้สึกว่ามันจะเอ็นมาข้างหน้านิดนึงนะไม่รู้ว่า เพราะน็อตหลวมหรืออะไรนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมันเอ็นมาข้างหน้า ไม่รู้เพราะอะไรเดี๋ยวจะลองมาไขน็อตดูเพราะว่าผมลองไขไขด้านบนแล้วเนี่ยมันแบบว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรนะน่าจะ มีอีกสี่ตัวที่อยู่ด้านล่างนะเนี่ยที่อยู่ด้านล่างตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวจะยึดให้มันแน่นขึ้นไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นวันนี้ก็คือ ต้องเอาโมเดลทั้งหมดเนี่ยออกไปจากตู้ก่อนนะแล้วทำความสะอาด พวกโมเดลปัดฝุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วก็ จะเช็ดตู้กระจกกันก็คือจะเอาน้ำยาอะไรเงี้ยมาเช็ดกระจกให้มันใสนะส่วนไฟผมคงไม่ได้แปะใหม่นะเพราะว่า ก็ถ้าลอกออกมาแล้วเนี่ยกาวมันน่าจะแบบว่าหมดสภาพก็เลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าไฟเนี่ยจะย้ายมาติดด้านข้างนะคือตอนแรกผมก็ลืมคิดนะว่า แบบทำไมกูไม่แปะด้านข้างมาแปะด้านหน้าเพื่อตอนแรกก็คิดว่าจะให้ไฟมันส่องเข้าด้านหน้าไง แต่พอแปะไปแล้วเนี่ยตรงหัวมุมเนี้ยมันก็จะแบบ แปลกๆหน่อยถ้าแปะด้านข้างเหมือนไอ้เจ้าตู้เนี้ยมันก็จะแบบว่า มันก็จะเข้ามุมได้นะแต่คือ ครั้งแรกไงตู้นี้มันตู้แรกครั้งแรกก็เลย ลืมวางแผน โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำความสะอาดตู้พร้อมๆกันก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่คอยติดตามกันมานะยังไงก็เดี๋ยวไป รับชมคลิปนี้กัน ว่าเราจะทำ ตู้ให้มัน ไม่เอ็นได้ไหมแล้วก็ทำความสะอาดตู้แล้วเป็นยังไงบ้างโอเคไป และนี่ก็คือ เศษซากอารยธรรมของตู้ที่เราเก็บไปนะ ดูดิฝุ่นเยอะขนาดไหนดูดิ โอ้แม่งโคตรหนาดูดิ โอเคเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดตู้ต่อเลยไป ก็หลังจากเรานอนตู้ลงมานะ ก็จริงเราต้องไขเจ้าเนี่ยออกก่อนนะ พอไขออกก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็จะเจอหมุดน็อตที่ยัดกับเสานะ ที่มันโคเคโคเคโยกๆนะ ก็นี่ก็รวมจริงๆอ่ะ เนี่ย ดูมันหลุดออกมาขนาดนี้เลย ก็เดี๋ยวจะยึดใหม่ทั้งหมดทั้งสี่ล้อเลยนะ ให้มันแน่น เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามันจะหายโยกหรือเปล่า นี่นี่ก็นอนไว้ละ นอนตู้ไว้ละ โอเค เราไปดูกันก็หลังจากไขเสร็จนะ เราก็จะมาเช็ดทำความสะอาดกระจกกันแหละ ก็สิ่งที่ผมใช้คือนี่เลย เนี่ยก็คือที่เช็ดกระจกทั่วไปนะ แล้วก็นี่กระดาษ กระดาษ กระดาษสีอ่ะ พวกกระดาษหนังสือพิมพ์อ่ะ แต่นี่ผมไม่มีแบบหนังสือพิมพ์ก็แบบว่า คนไม่ค่อยซื้อกันแล้วนะ ก็เลยแบบว่าไม่มีก็เลยเนี่ย เอาโบชัวร์ร้านค้าต่างๆอะไรเงี้ยมา แต่ผมว่ายังไงหนังสือพิมพ์ก็ดีกว่า อันนี้มันรู้สึกแปลกๆไม่รู้ ก็คือก่อนจะเช็ดกระจกเนี่ยก็คือต้องเช็ดฝุ่นที่ที่มันติดอยู่ที่กระจกที่มันหนาๆก่อนนะ เช็ดออกก่อนแล้วค่อยแบบว่าลงน้ำยาดีกว่า ถ้าไม่งั้นเนี่ยลงน้ำยาไปแล้วเนี่ยบางทีฝุ่นมันติดที่เนี่ยแบบว่าเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดอะไรเงี้ย อืม ก็คือแนะนำว่าให้เช็ดฝุ่นออกจากกระจกทั้งหมดออกก่อนระดับหนึ่งนะ แล้วค่อยใช้น้ำยาเช็ดตามนะ โอเค เดี๋ยวเราไปคลีนกระจกกันเลยว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะดูดีขึ้นไหมเงาขึ้นไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกัน โอ้โห หลังจากทำความสะอาดตู้ เรียบร้อยแล้วก็เหมือนดูดิ เหมือนได้ตู้ใหม่อ่ะ โอ้โห เงางามดูนะ เฉียบ แต่ งานช้าที่สุดก็คือการ นี่ ปัดฝุ่นเจ้าพวกโมเดลพวกนี้นะ ดู ฝุ่น โอ้โห อื้อเลยครับ น่าจะใช้เวลาปัดนานพอสมควร รอบนี้ผมกะจะไม่ยัดเข้าไปแบบว่าเต็มตู้นะ อาจจะว่าอาจจะวางแค่แบบ ชั้นหนึ่งตัวสองสามประมาณสี่สามสี่ตัว เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้มันแน่น ชั้นจนเกินไปนะ แล้วที่เหลือก็จะเอาไปไว้ตรงอื่น ก็คือจะวางแต่ตัวเด็ดๆเด่นๆแล้วกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ปัดฝุ่นใช้เวลานานแค่ไหนก็คือจะถ่ายไปเรื่อยๆแหละ โอเค เดี๋ยวไปปัดฝุ่นกันนะ บาย ก็ โอเคนะ เสร็จแล้ว แต่คือการทำความสะอาดพวกกันดั้มพวกเนี้ยคือแบบว่า ยากมากอะ แบบว่า ปัดปัดอยู่ ชิ้นส่วนแม่งหลุด ปัดแรงก็หลุด ปัดเบาบางทีแม่งยังหลุดเลย ก็คือเสียเวลาไปกับการทำความสะอาดพวกกันดั้มพวกเนี้ย เพราะว่าแบบว่าแทบจะรีบไม่ได้เลยอะอืม แล้วก็จัดท่าจัดทางใหม่นะ อ่าและนี่ก็คือ ทำความสะอาดแล้ว ชั้นหนึ่งก็จะแน่นๆประมาณนี้นะ ก็คือแบบ อยากโชว์อ่ะ <laughs> ก็เลยแน่นหน่อยส่วนชั้นสองก็ไม่แน่นเท่าไหร่ นะ เป็นพวกมาไรเดอร์กับ อุลตร้าแมนสูทนะ มีไอรอนแมนปนนิดนึง มีอะไรเขาเรียกอะไรนะผมจำชื่อมันไม่ได้ตัวนี้ แล้วก็ในชั้นที่สองชั้นที่สามนะ ก็สาวๆนิดนึงมีโคนัน แล้วก็มีแซมกันดั้มไว้หน่อย โอเค ส่วนชั้นล่าง ไม่น่าใส่เลยนะ เพราะว่า อืม ไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ ก็คือคัดออกไปเยอะอยู่อ่ะ ที่ ที่แบบว่า พวกนี้ปกติจะใส่แน่นๆใช่ไหม อืม ก็คัดออกไปเยอะอยู่ ตรงนี้ก็แบบว่า เน้นโทนแดงเลย จะมี <laughs> ซีโร่วัน เขียวๆเหลืองๆมาตัวหนึ่ง อ่า แล้วพวกดราก้อนบอลก็มาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงหน้าคอม นี่นะ อ่า ก็ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ยังไงก็ปีใหม่แล้วก็ขอให้ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ยังไงวันนี้ การทำความสะอาดก็ เป็นไปได้ด้วยดี ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YA_MA_YONG Review Model ด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ